นี่ก็เถียงนาครับ รอฝน นี่ก็ม่วงต้นใหญ่แล้วครับ เป็นคอกไก่ครับ มีไก่ครับ อ้อมผ้าเขียวไว้ครับ ไก่มาปล่อยครับ อู้ ไก่ แล้วพี่น้องอยากชมบรรยากาศนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ อันนี้ก็เป็นฟาร์มเป็ดครับ อันนี้ก็เลี้ยงเป็ด คอกเป็ด เลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ครับ อยู่เฮ็ดคอกอยู่ริมสานี่นะครับ สาน้ำครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอีสานคือเก่าครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่ทุ่งนาครับ อยู่ทุ่งนา สิมาพามาเลาะชมบรรยากาศทุ่งนาครับ มาครับ พี่น้อง บ่าวอีสานนี่พามาเลาะสวน เลาะอยู่ทุ่งนาครับ ครับ นี่ทางเข้าสวนก็นี่ครับ ทั้งสวนบักม่วงครับ เป็นสวนบักม่วง พาชมบรรยากาศยามมื้อแลงครับ กำลังสิมืดครับ อันนี้ก็เป็นบักม่วงมหาชนกกำลังติดหมากน้อยครับ ลางต้นก็ติดหมากใหญ่แล้วครับ ป่าม่วงครับ ติดหมากแล้วครับ อันนี้กำลังติดหมากน้อย ฉีดฮอร์โมนไปแล้วครับ ติดหมากน้อย อันนี้ก็ป่าม่วงนะครับ ป่าม่วงก็ปลูกมันนำข้างร่องบักม่วงครับ อู้น พุ้นครับ ไม้ยูคาครับ เป็นแถวอยู่หั่น ปลูกไว้ใช้งานครับ ก็ปลูกมันกับปลูกม่วง นี่ก็เถียงนาไว้เซาแดดเซาฝนครับ นี่ก็
เหม็นอิหยัง
สวนบักม่วง นี่ก็ เถียงนาครับ รอฝน นี่ก็ ม่วงต้นใหญ่แล้วครับ เป็นคอกไก่ครับ มีไก่ครับ อ้อมผ้าเขียวไว้ครับ ไก่มาปล่อยครับ โอ้โห ไก่ นี่ก็ กองเฟียงพี่น้อง กองเฟียง เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาเฟียงไว้ถ้า ใช้งานครับ นี่ก็หมากม่วง ติดหมากแล้วครับ อันนี้ป่าพริกพี่น้อง ดกดก ป่าพริก โอ้ ต้นนี้ดกเลยครับ ม่วงครับ เบิ่งนะครับ ติดลูกดกเลยครับ หมากใหญ่แล้ว บรรยากาศทุ่งนามาฝากเพื่อ พี่น้องครับ เพื่อพี่น้องอยากชมบรรยากาศนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ อันนี้ก็เป็น ฟาร์มเป็ดครับ อันนี้ก็เลี้ยงเป็ด คอกเป็ด เลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ครับ อยู่เฮ็ดคอกอยู่ริมสานี่นะครับ อันนั้นครับ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งเพิ่นปลูก ผักปลูกหยังไว้ เริ่มสิเข้าหน้าแล้งแล้วก็นี่ครับ ภาพก็ ที่เห็นนะครับ อันนี้การ ปลูกแตงครับ อยู่นำไฮ่นาครับ เกี่ยวข้าวแล้ว แตงครับ กำลังงามครับ กำลังออกดอก อันนี้ก็ น้ำส้างครับ ขุดน้ำไว้ถ้า ขุดส้างไว้ถ้า หดผักครับ ฝั่งนาทางพุ้นก็ปลูกป่ามันครับ ป่ามันกับสวนยางพาราครับ มีกอไผ่ต้นบักม่วงครับ ปลูกกอไผ่ไว้ใช้งานครับ อันนี้ก็เป็นป่าข้าวโพดครับ ปลูกข้าวโพดไว้ถ้าให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ ป่าข้าวโพดครับ ผักไว้ ก็ตรงหน้าฝั่งนี้ก็เป็นข้าวโพดด้วยกันครับ ปลูกไว้ นี่ก็เป็นน้ำส้างน้ำบ่อนะครับ นี่ครับ ขุดส้างไว้ถ้าใช้น้ำ ไว้ถ้าหดผักครับ อันนี้ก็บักหุ่งกำลังสุกครับ โอ้ย ดกครับพี่น้อง อันนี้บักเขือเทศบักครับ หุ่งนะครับ กำลังดก สะออนบักหุ่งพี่น้อง เบิ่งนะครับ บักหุ่ง โอ้ ดกครับพี่น้อง แล้วหมากยังไง อันพุ้นก็เถียงนาอีกเถียงหนึ่งครับ เฮ็ดไว้สองฝั่งนาครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง บ่าวอีสานก็พามาเลาะบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ผมก็ลากันไว้ส่ำนี้เนาะครับ ครับผม สวัสดีครับ